บ้านก็มีทะเลหมอกง่ายๆแบบนี้
นี่คือเครื่องทำหมอกควัน สร้างบรรยากาศร่มเย็นชุ่มชื้น ใช้งานง่ายนะครับ มาดูกันเลย เพียงแค่เสียบปลั๊กเครื่องก็จะทำงานทันทีนะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บทำงานทันที เห็นไหมครับ เย็นไหมโชค
เย็น
สุดยอดเลย อย่าเอามือไปใส่ วันนี้เรามาดูเครื่องทำหมอกควัน สุดยอด
สร้างบรรยากาศความร่มรื่นเย็นสบายเหมือนอยู่ในทะเลหมอก อยู่บ้านเราก็มีทะเลหมอกแบบง่ายๆนะครับ เพื่อนๆควรมีไว้ประดับสวนประดับบ้านนะครับ หน้าร้อนแบบนี้เปิดทะเลหมอกเล่นเย็นสบาย สร้างบรรยากาศในครัวเรือนง่ายๆนะครับ สนใจสั่งจองเข้ามาได้นะครับ